โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับทีเด็ดสล็อต Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมยังอยู่ในเว็บไซต์ของทาง BETFLIK78 นะท่านผู้ชมนะ ก็วันนี้มาในเกม Fortune Ox นะครับผมก็เป็นเกมของร้านค่าย PG นั่นเองนะครับกับทุน 1,600 บาทนะท่านผู้ชมกับบรรยากาศเย็นๆอย่างนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันท่านผู้ชม เดี๋ยวจะ bet กันสัก20 บาทแล้วกันนะครับทุนไม่เยอะเนาะมาถ้าพร้อมก็ auto ไปก่อน50 รอบไปกันเลยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามท่านที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ ยาวๆกันไปท่านผู้ชมนะครับผมทุนไม่มากเอาดิโอ้โหมาด้วยท่านผู้ชมปั่นไปกี่ทีโบนัสมานะครับผมโดดเฉยเลยนะเฮ้ยผ่านก่อนส้มไม่เอาส้มไม่เอาขอตัวแพงกว่านี้สักหน่อยนะ โอ้โหอีกแล้วหนักกว่าส้มอีกท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวผ่านก่อนโอ้โห มาเฉยเลยแล้วมาไม่เต็มกระดานด้วยนะ อะไรวะ ถ้ามาเต็มกระดานก็ยังดีกว่านะครับผมเมื่อกี้นะ มาเร็วมันชอบไม่แจกเงี้ยนะท่านผู้ชมนะ ก็พวกตระกูลฟอร์จูนมันก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเข้าโบนัสเร็วอยู่แล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองลุ้นกันดูครับเผื่อจะมาอีกสักรอบนะ แม่ปัญหาย วันนี้เป็นวันอะไรวะหลายเกมนะท่านผู้ชมนะแต่ก็บวกนะ แต่ <laughs> บวกไม่ค่อยเยอะนะท่านผู้ชม ไปละ600เอาดิ เขาโดดสักที ไม่มานะครับคุณหลอกดาวท่านผู้ชมนะจังหวะนี้นะกดเทอร์โบหน่อยนะครับ สวยเทอร์โบปุ๊บ มาปั๊บ โดดอีกขออีกทีโอ้โห ไม่มาท่านผู้ชมนะแต่มันก็เหมือนมันจะมาอยู่นะหลายรอบแล้วนะเอาดิอีกทีนึงคุณหลอกดาวนะทีๆเลยนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหตัวแพงครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ พอได้อยู่นะครับผมมันน่าจะเข้าแถวล่างนะจริงๆแล้วนะครับ เสียดายมาแค่ตัวเดียวคอมโบเดียวนะ สวยครับจังหวะนี้ พอคุยกันได้ครับอีก400โอเคบวกกลับขึ้นมาหน่อยนะเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมทีโอ้โห เทอร์โบเป็นเหตุนะครับสังเกตได้ กดเทอร์โบปุ๊บมันมาปั๊บเลยว่ะท่านผู้ชม เข้ารัวๆกันเลยนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่เข้าเกมโบนัสนะ ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็กลับมาที่ทุนเรานะครับ สวยอยู่ เล็กน้อยเอาแล้วครับเต็มที่อีกแล้วท่านผู้ชมแล้วก็ตัวอีก400เอาดิ สวยอยู่นะครับผมก็มีกำไรบวกนะท่านผู้ชมตอนนี้นะ นิดหน่อยนิดหน่อย สวยครับเข้าอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหมาบ่อยจัดนะครับผมไอตัวเนี้ยตัวแพงนะครับผมโอเคท่านผู้ชม ถือว่าโอเคนะมีกำไรบวกแล้วนะครับผมไม่อยากเสี่ยงจะไปต่อท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่นะครับผมเหมือนมันจะไม่เข้าต่อเลยนะครับผมก็ถือว่ามีกำไรแล้วเราก็พอดีกว่านะครับกำไรก็บวกมาก็เกือบพันอยู่นะ ก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปนะถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันบ้างนะผู้ชมนะก็สำหรับท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามาชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้พอแล้วดีกว่าท่านผู้ชมนะก็หลายเกมอยู่นะที่บวกๆมาก็รวมๆกันก็เยอะอยู่เนาะพอแล้วดีกว่าครับขอตัวลาเลยแล้วกันบ๊ายบาย